ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี ชิปสมายเซอร์วิสธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสารพัดงานบริการ รับส่งพัสดุด่วนทั่วไทย เรารวบรวมขนส่งชั้นนำทั่วประเทศไว้ที่นี่ที่เดียว พร้อมราคาส่งพัสดุที่ต้นทุนถูกใจเจ้าของธุรกิจทุกรูปแบบ และตอบโจทย์ในยุคอีคอมเมิร์ซเสริมรายได้ให้ธุรกิจหลักของท่าน ลดต้นทุนเพิ่มกำไร สนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา โทร 062-879-5000 062-879-7000 097-240-0923 และ 094-812-0456
10 ของใช้ขายดี ตลาดนัด ถ้าไปเดินตลาดนัดส่วนใหญ่เราจะเห็นสินค้าอะไรบ้าง เชื่อได้ว่าตลาดนัดแทบทุกแห่งมักมีสินค้าพื้นฐานที่ไม่ต่างกัน บางตลาดอาจมีร้านแบบเดียวกันมากกว่า 2-3 ร้าน แต่ก็ยังขายดี สะท้อนให้เห็นว่าของใช้จำเป็นเหล่านี้มีความต้องการของลูกค้าสูงมาก เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จึงได้รวบรวมเอา 10 ของใช้ขายดี ที่ขอบอกได้เลยว่าขายดีจริงๆ และยังเป็นสินค้าใกล้ตัวที่เราทุกคนต้องใช้ 1. รองเท้ามือสอง ตลาดนัดส่วนใหญ่เราจะเห็นร้านขายรองเท้ามือสอง บางตลาดมีมากกว่า 1 ล้าน สาเหตุที่คนนิยมขายรองเท้ามือสอง เพราะนี่คือสินค้าที่สร้างกำไรให้กับผู้ลงทุนได้เป็นอย่างดี เทคนิคการขายขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล บางก็ใช้แบบกองให้ลูกค้าเลือก หรือจัดร้านให้ดูเลือกซื้อง่าย ซึ่งรองเท้ามือสองมีแหล่งขายส่งในราคาที่ไม่แพง ขึ้นอยู่กับสภาพรองเท้าเป็นสำคัญ แม่ค้าพ่อค้าหลายคนที่เริ่มจากการเป็นคนขายรองเท้ามือสองในตลาดนัดมาก่อน ก็จะผันตัวเองมาเป็นคนขายส่ง สามารถตั้งตัวมีรายได้จากธุรกิจนี้ได้อย่างดี 2. เครื่องสำอาง เรื่องของความสวยความงามไม่ว่าจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจแย่แค่ไหน แต่คุณผู้หญิงส่วนใหญ่ยังไงก็ต้องขอดูดีไว้ก่อน และทุกตลาดนัดเราจะเห็นร้านขายเครื่องสำอางที่มีอุปกรณ์ความสวยความงามหลากหลายชนิด โดยเทคนิคการขายที่สำคัญก็จะทำให้ขายดี นั่นก็คือการเลือกสินค้าในราคาที่ไม่แพงแต่หลากหลาย และยังต้องมีคุณภาพดีมานำเสนอให้กับลูกค้า และคนขายยังต้องมีความรู้ความชำนาญ เพื่อแนะนำลูกค้าในการเลือกใช้เครื่องสำอางได้เป็นอย่างดี และสามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างตรงความต้องการอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันการขายเครื่องสำอางไม่จำกัดเฉพาะเจาะจงว่าต้องขายแค่เปิดหน้าร้านตลาดนัด เรายังสามารถขายแบบออนไลน์ร่วมได้อีกด้วย โดยมีแฟรนไชส์เครื่องสำอางอย่าง Beauty Center Bico ที่พร้อมเป็นตัวช่วยให้เราลงทุนเปิดร้านขายเครื่องสำอางได้ง่ายขึ้น 3. เคสโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ เมื่อโทรศัพท์คือหนึ่งในของใช้ที่คนเรายุคนี้ขาดไม่ได้เด็ดขาด ทุกตลาดนัดเราจึงได้เห็นร้านรับซ่อมโทรศัพท์ ขายเคสโทรศัพท์และอุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์ต่างๆ เช่น สายชาร์จ power bank Small Talk หูฟังแบบต่างๆ เป็นต้น สินค้าเหล่านี้จัดอยู่ในกลุ่มสินค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย จึงมีลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีปัจจุบันเรามีแฟรนไชส์น่าสนใจอย่าง I Do for Idea ที่เป็นผู้นำเข้าเครื่องพิมพ์ภาพลงบนวัสดุได้อย่างหลากหลาย เราสามารถเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์โดยมีคอร์สอบรม ที่น่าสนใจให้เราสามารถพิมพ์ภาพลงบนเคสโทรศัพท์หรือวัสดุอื่นๆ ได้อย่างมืออาชีพ และนอกจากการขายทางหน้าร้านแล้วยังมีขายแบบออนไลน์อีกด้วย 4. อุปกรณ์ตกแต่งสวนต้นไม้ เรื่องของการตกแต่งสวน ปลูกต้นไม้ ถือได้ว่าเป็นงานอดิเรกที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในปัจจุบันที่หมู่บ้านจัดสรรในโครงการต่างๆ เกิดขึ้นจำนวนมาก อาจเป็นการเพิ่มโอกาสให้คนอยากปลูกต้นไม้ ตัดหญ้า แต่งสวนมากขึ้น สินค้าพวกอุปกรณ์ตกแต่งสวนตามตลาดนัดจึงขายดี โดยเฉพาะในตลาดนัดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่มีคนส่วนใหญ่มีเวลาเดินช้อปปิ้งได้อย่างเพลิดเพลิน สามารถเลือกเดินซื้ออุปกรณ์เหล่านี้เอาไปจัดตกแต่งบ้านให้สวยงามมากขึ้น 5. จานชามช้อนราคาถูก สำหรับเหล่าแม่บ้านทั้งหลายเรื่องอุปกรณ์ทำครัวมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะมีดจานชามช้อน รูปแบบการขายส่วนใหญ่มักจะกองแยกชนิดไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกตามราคา แต่คุณภาพตั้งแต่ใบละ 10 บาท หรือแพงกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ในการผลิต บางร้านขายชามสำหรับที่เข้าไมโครเวฟได้ก็เหมาะสมกับแม่บ้านยุคนี้ 6. เครื่องมือช่าง ตามตลาดนัดเราอาจจะเห็นร้านที่เขาขายพวกเครื่องมือช่าง ซึ่งมีครบตั้งแต่ค้อน สว่าน ไขควง ตะปู สกรูน เป็นต้น ใครที่ไม่มีเวลาไปเดินตามห้างสรรพสินค้า หรือไม่มีเวลาในการไปร้านวัสดุก่อสร้าง ก็สามารถมาใช้บริการที่ตลาดนัด ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ก็มีคุณภาพที่น่าพอใจ และราคาไม่แพง สามารถเลือกหรือต่อรองราคาได้อีกด้วย 7. สินค้าพลาสติกต่างๆสินค้าพลาสติก เช่น ตะกร้า โต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้น ถือได้ว่าเป็นอีกสินค้าขายดีที่เราเห็นในตลาดนะจนชินตา เสน่ห์ของสินค้าพลาสติกก็คือเราสามารถเลือกรับจากโรงงานในราคาไม่แพง และมาจำหน่ายต่อในราคาที่คนทั่วไปเอื้อมถึง และการที่มีสินค้าหลากหลายแบบให้เลือกเป็นการเพิ่มความน่าสนใจให้กับลูกค้าที่มากขึ้น ทั้งนี้การเลือกลงทุนเปิดร้านขายสินค้าราคาประหยัดก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางน่าสนใจ โดยมีแฟรนไชส์ให้เลือกลงทุนอย่าง ทัดดาวทุกอย่าง 20 นพรัตน์ 20 ที่ช่วยให้เราเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ โดยสินค้าภายในร้านนอกจากสินค้าพลาสติกทั่วไปก็ยังมีสินค้าอีกหลากหลายรายการที่มีความน่าสนใจให้ได้เลือกกันอย่างครบวงจร 8. ชุดชั้นใน การขายเสื้อผ้าชุดชั้นในเราจะเห็นได้ในทุกตลาดนัด ข้อดีก็คือการขายง่าย มีลูกค้ากลุ่มใหญ่ สินค้าที่มีเลือกหลากหลายระดับราคา ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตามกำลังตัวเอง การลงทุนไม่มาก แต่มีเทคนิคในการขายคือต้องรู้จักสินค้าที่เรามี สามารถอธิบายคุณสมบัติให้กับลูกค้าเข้าใจได้ และควรมีสินค้าที่เป็นแฟชั่นใหม่ๆมาเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้า 9. นาฬิกา ทุกตลาดนัดเราจะเห็นร้านขายนาฬิกาที่บางทีมีทั้งนาฬิกาข้อมือ นาฬิกาแขวน รวมไปถึงนาฬิกาปลุก เทคนิคของการขายก็คือการต้องพยายามสรรหาสินค้าที่แปลกใหม่ สวยงาม ตั้งราคาขายในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป และคนขายก็ควรที่จะมีความรู้ความเข้าใจในสินค้าที่ตัวเองขาย รู้ว่านาฬิการุ่นไหนเป็นอย่างไร ใช้งานอย่างไร เพื่อตอบคำถามลูกค้าให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น 10. แว่นตา เป็นสินค้าที่ลงทุนไม่สูงและขายได้เรื่อยๆ สำหรับแว่นตาทั้งแบบแว่นสายตาหรือแว่นกันแดดแฟชั่นต่างๆ เราสามารถไปรับสินค้าจากโรงงานหรือแหล่งขายส่งแล้วนำมาเปิดร้านขาย ซึ่งการตั้งร้านก็ไม่ยาก มีโต๊ะหนึ่งตัวกับการจัดร้านให้ดูดี แค่นี้ก็เริ่มต้นขายได้ เพียงแต่เราต้องรู้จักการแนะนำสินค้าให้ลูกค้าสนใจและตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ตลาดนัดแต่ละแห่งก็จะมีพื้นฐานของความต้องการของสินค้าและความนิยมของสินค้าที่แตกต่างกัน เราจะต้องพิจารณาพื้นที่โดยรอบตลาดนัดด้วยว่ากลุ่มลูกค้าลักษณะใดมีกำลังซื้อมากน้อยแค่ไหน และสินค้าอะไรที่น่าจะขายดีในตลาดนั้นๆ การลงทุนเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนับว่าเป็นการลงทุนที่มีความน่าสนใจ และยังทำให้เราได้มีเงินใช้หมุนเวียนได้อีกมาก แต่ถ้าจะเป็นการลงทุนที่มีกำไร เราต้องรู้จักใช้กลยุทธ์การตลาด และรู้จักบริหารการจัดการต้นทุนในการเปิดร้านของตัวเองให้มีประสิทธิภาพ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ